ที่รักครับ you you มายืน I'm, I didn't know I'm gonna be here alone เพราะว่า I ไม่ได้เห็นชื่อเขา you มายืนเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมที่รัก
ตบมือนี่ตบมือ ไปเลยบีบีเปิดทางให้พี่เขา
Thank you
โอเคน้องบีมายืนเนี่ยมา
ขอบคุณมากโอ๊ต
ไม่เป็นไร พี่เอก
ผมให้แฟนผมหน่อยนะครับ
จะได้
I need your support. You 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 just you just
ผู้ช่วยผู้ช่วย
you รู้ใช่ไหมที่บ้านเนี่ยเวลาทำอะไรไปนี่คือครั้งแรกของไออ่ะไออยากได้คำชม เป็นกำลังใจให้นะ ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ น่ารักเห็นแล้วใส่เสื้อเหมือนกันก็ขนาดอ๋อ
ขอบคุณครับรู้สึกครับ ครับ โอเคมา อันดับแรกครับ มันจะมีหลากหลายสีนะนะครับมีทั้งหมดสี่ตัว coconut cream นะครับหนึ่งช้อนเต็ม ดูนะครับ ในคลิปที่เขาเตรียมให้เราดูวิธีการทำ <laughs> แรงไปไหมเออ
เสียงก็ได้ค่ะ
อ่าถ้าพี่จะไปบอกพี่ด้วยนะคะ
ไหวไหมสู้
เออ ต้องพูดตรงๆว่านี่คือครั้งแรกที่ได้มาปั่น
ไม่ให้พี่ช่วยไหม
กับ ohjuice ที่นี่ เยี่ยง ต้องจำไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำที่บ้านนะ ม่วงเป็นตัวโอ เราต้องบอกดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไรนะคะนี้ Blue Magic Coconut Cream และพิซซ่า ข้างล่างนี้คะ นี่นะปึ๊บ ใช่ไหมคะไปเลยเนี่ยเอามาครับ สีเข้ากับเสื้อมาก
นี่พี่ช่วยพี่ช่วยพี่อยู่เฉยๆพี่
มีอะไรบ้างคะอันนี้ที่จำไม่ได้ พิซซ่ากับวอลนัทพิซซ่าวอล coconut coconut cream ปึ๊บ สีฟ้าครับ โยเกิร์ต โยเกิร์ต Blue Magic Organic Matcha and Spirulina Lemon sauce ohjuice หอมนะอันนี้ รักไอ้พอเกาะอยู่
ลุ้น
ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเวลาเรามาร้านโอจูเราทำยังไงกันเนี่ย ได้ไหมฮะ
สวยสวยสวย
ได้สิได้สิได้สิ อ่าต่อ lemon sauce lemon sauce ด้านบนนะคะ ประมาณนี้ปุ๊บ หยอดลงไปตรงกลางปั๊บ โอเค ช้อนหนึ่งนะครับ like this ฮะ อันนี้พี่โอ๊ตชอบมากตัว lemon sauce เนี่ย ครับ เราให้น้องนั่งตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ ใช่แล้ววันหลังอยู่มาแล้วอยู่มาขอปั่นก็ได้นะ Brain booster นะครับ Did you know they put brain booster? อันนี้คือชีบอกว่าชีเขาใส่ไปด้วยแล้วเราไม่ทราบ ก็เป็นการ boost brain ได้เพราะตอนที่ที่เราดื่มกันตอนที่เราประชุมเสร็จอะ โอ๊ะนี่กี่ช้อนนะครับ สองช้อนปั๊บโอเคครับ ของเหลวมาแล้วครับ นมอัลมอนด์นะครับพี่เทหมดทั้งขวดเลยนะครับ อืมโอเคครับ น้ำแอปเปิลครับ ขอบคุณนะครับที่รักที่เป็นกำลังใจ เพราะตอนแรกไอเข้าใจว่าไอจะทำกับพี่เบน พี่เบนยังไม่เข้ามา คุณเบน ตอนแรกเรานึกว่าเราจะปั่นด้วยกันนะแล้วยูให้ไอปั่นคนเดียวเราก็เลยต้องให้แฟนเข้ามาโอเคอ่ะ
ไม่มีใครกล้า
ไม่ได้มา โอ้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ฟังพี่เอก
สตรอเบอรี่และโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อ๋อโอเค ลงไปที่นี้เหรอฮะ เอาแล้วปั่นใหม่ ยังไม่จบ เพราะ base ตอนแรกที่เราคุยกันเนี้ยเราเอาตัวสตรอเบอรี่เป็นตัวนำก่อน แต่ตอนแรกที่เราคุยกันจะได้เรา กี่ช้อนนะครับ สองช้อนโยเกิร์ต เพราะว่าวูดี้ชอบสตรอเบอรี่ชอบ banana แล้วก็มี coconut ที่ที่แนะนำเข้ามาแล้วก็แครนเบอรี่ I maybe you went to the wedding. พอจะรู้ใช่ไหมครับว่าที่บ้านใครเป็นคน มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ที่เราทำกันมาอยู่นึกถึงรสไหนที่อยู่ชอบ I want ingredients strawberry ตอนที่ส่งเมนูไปให้อะครับ คือเราเราชอบทานสตรอเบอรี่กันมาก ก็เลยเอาสตรอเบอรี่เป็นตัวนำ อ้าวจะเทแล้ว ต้อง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 เอนนิดนึง ต้องช้าๆนะ ชีวิตเราต้องมีคู่ชีวิตที่ เขามีในสิ่งที่ขาด คือความ ความพอดี ว้าว อยากให้ทุกคนเห็นข้างหลังนะครับว่าของวูดดี้ก็เป็นแบบหนึ่งของเป็นแบบหนึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้นะเป็น layer เพราะว่ารักเรามีคอนเซ็ปต์ที่หลายหลาย layer ปั๊บเสร็จปั๊บ พยายามสตรอเบอรี่ให้ทั่ว นะครับ You should do yours.
อืม อืม
โอ้โห Thank you. อะไรนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ WondOlandOfLove ครับ เก่งไหมครับ ก็อยากจะ ภูมิใจมากเพราะว่า ไม่เคยปั่นเองที่บ้านอย่างนี้ แล้วคิดว่าก็จะไม่ปั่นเองก็จะมาสั่งโอชิ ตั้งแต่
จริงๆอ่ะ รู้สึกเออสัดส่วนเยอะชิ้นส่วนเยอะมาก
ที่ว้าวคือ เยอะ อร่อยหรือไม่อร่อยครับ อร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวจะโชว์วิธีดูดของผม ว่าผมวิธีดูดของผมกับโอ๊ตต่างกัน ได้ครับ ต้องนับไหมครับ
น้องเบ
หนึ่ง หนึ่งนับให้พี่หน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
Wonderland of Love
Cheers
อยากขอสาธิตวิธีดูด เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ดูดยังไงนะจากบนไปล่างใช่ไหม
แล้วดูจากล่างไปบน เพราะว่า คือก่อนที่คุยกับน้องๆว่าเออจริงๆอ่ะเราค่อยๆดูดไปทีละรสทีละชั้นแล้วเราเหมือนจะได้ ห้า drink ในหนึ่ง drink เพราะมันได้หลายรสชาติมาก
จะดูดจากข้างล่างก่อนยกแก้วยกแก้ว ก็จะได้ layer ที่หนึ่งที่มีทั้ง coconut cream อย่างเต็มที่ แล้วก็ขึ้นมาที่เลมอน แล้วมาที่ step ต่อไปเรื่อยๆ
รสมันจะชัดมากในแต่ละอย่างเหมือนได้รส coconut ได้รส lemon curd ได้มาทีละรสทีละรส
ส่วนของผมเวลาดูด ของ ohjuice ด้วยความที่มันมีหลาย layer ใช่ไหมครับ ผมก็ดูดแบบนี้ เพราะว่าอยากอยากได้หลายรสชาติพร้อมกันในเวลาเดียวกัน แล้วไม่อยากไม่อยากผสมให้มันแตกสีไง เราก็เลยต้องดูดขึ้นลงก็แล้วแต่ความสะดวกของการดูดของทุกคนแต่ว่า เหนื่อยมือหน่อยแต่ว่าอร่อย
อันนี้แนะนำให้ทำตามด้วยใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนก็อยากรู้ว่าคนอื่นดูดดื่มดูดกันยังไงเหมือนกันเพราะบางคนพอเราไปคุยกับทีมงานต่างคนก็ดูดไม่เหมือนกัน
บางคนก็คนให้รสรสเข้ากันให้ครบ
เบนเวลาเราดูดเราดูดอย่างนี้